สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็พบกับสวนไทยพันไม้อีกแล้วนะครับผมกับ Channel โกมีเฮของสวนไทยพันไม้นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องไวท์วิซาร์ดกับ พิงค์ปริ้นเซส นะครับผม หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อไวท์วิซาร์ดกับตัว Pink Princess มาแล้วนะฮะก็กำลังเป็นไม้ยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับในตอนนี้ นะฮะราคาก็ไม่ถูกไม่แพงนะครับก็ถูกกว่าไม้ด่างทั่วไปแต่ก็แพงกว่าไม้เขียวนะครับซึ่งก็แล้วแต่กลุ่มคนที่นิยมนะครับว่าชอบใจในตัว2ต้นนี้มากแค่ไหนนะครับสำหรับในตลาดตอนนี้ไวท์วิซาร์ดก็ราคาจะค่อนข้างแพงกว่า Pink Princess นิดนึงเพราะว่า Pink Princess เนี่ยออกมานานกว่าไวท์วิซาร์ดและทำให้ ตัว Pink Princess นิยมพอนิยมเยอะๆคนปลูกกันเยอะๆราคาก็ค่อนข้างถูกลงกว่าไวท์วิซาร์ดนะครับอันนี้ผมจะมา เอาให้ดูว่าตัวไวท์วิซาร์ดตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยตั้งแต่เป็นไม้เนื้อเยื่อนะฮะอันนี้ผมทำเป็นไม้เนื้อเยื่อมานะครับนี่คือเนื้อเยื่อที่ผมอบมานะฮะแล้วก็ทำการย้ายลงกระถางแล้วก็เพาะมาเรื่อยๆนะฮะทั้งไวท์วิซาร์ดทั้งพิงค์ปรินเซสเนี่ยก็จะเป็นไม้เนื้อเยื่อทั้งหมดนะฮะที่ทางสวนได้ทำอยู่เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการทำขยายพันธุ์พิงค์ปรินเซสหรือไวท์วิซาร์ดที่เป็นเนื้อเยื่อที่ผมเคยมาแนะนำเนี่ยเดี๋ยวกดไปดูคำอธิบายวิดีโอนี้ก็ได้เดี๋ยวผมเอาลิงก์มาใส่ไว้ให้นะฮะใครที่ยังไม่ดูก็ลองแวะเข้าไปดูนะครับเกี่ยวกับความรู้ในการทำไม้เนื้อเยื่อของไวท์วิซาร์ดกับพิงค์ปรินเซสเนี่ยนะฮะอันเนี้ยตอนเราเป็นไม้เนื้อเยื่อมาเงี้ยเราก็ย้ายนะฮะต้นนี้ผมรอให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงถึงจะย้ายนี่ใหญ่ประมาณนี้ก็จะย้ายต้นนี้เพิ่งย้ายเมื่อวานนี้เองนะครับแต่ต้นนี้เพิ่งย้ายเมื่อวานนะเราจะรู้ได้ไงว่ามันแตกต่างกันยังไงไวท์วิซาร์ดกับพิงค์ปรินเซส ดูตั้งแต่เริ่มต้นตอนเป็นเนื้อเยื่อเลยก็ได้ครับ นี่ฮะ ตัวนี้ไวท์วิซาร์ดนะครับสังเกตนะครับว่าตัว ก้านเขาเนี่ยใบเขาเนี่ย จะออกแข็งๆสักๆนิดนึงนะฮะส่วนพิงค์ปรินเซสเนี่ยจะใสๆนะครับอันนี้รู้สึกน่าจะมีแต่ไวท์วิซาร์ดนะฮะก็จะออกเป็นทางเขียวๆขาวๆนะฮะส่วนพิงค์ปรินเซสเนี่ยดูนะครับตัวก้านนะครับตัวก้านต้นลำต้นเนี่ย ก็จะเป็นสีออกทาง ชมพูชมพูหรือแดงๆนิดนึงนะต้นเขาจะออกแดงๆนิดนึงนะหรือบางอันถ้าพิงค์ปรินเซสมันเป็นแต่สีขาวนะฮะ คือมีแต่ใบขาวออกมาเนี่ยเราก็จะดูไม่รู้นะฮะว่าเอ๊ะอันนี้มันตกลงมันเป็นไวท์ปรินเซสไวท์วิซาร์ดหรือไวท์พิงค์ปรินเซสกันแน่นะฮะเราดูที่ลำต้นนะฮะเราดูที่โคนต้นเลย นี่ครับ เห็นไหมว่าเขาจะเป็นสีแดงนะฮะนี่ต้นนี้ประมาณ3 เดือนนะฮะ นี่ เป็นสีแดงส่วนไวท์วิซาร์ดนะฮะ นี่ฮะจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวนะฮะ นี่ฮะ เขียว เขียวเลย นะฮะโอ้โหความสวยงามก็ค่อนข้างแตกต่างกันเนาะสำหรับ Pink Princess กับตัว White Wizard นะฮะอันนี้นะฮะเราดูเริ่มต้นดูที่โคนเลยดูที่โคนต้นนะฮะอันนี้ White Wizard ก็จะเป็นเขียวเขียวล้วนเลยนะครับผม อันนี้เราก็มาดูแต่ละเดือนกันอันนี้เพิ่งเริ่มปลูกอันนี้ต้นนี้ประมาณเดือนกว่าเกือบ2 เดือนละ นี่นะฮะ เราก็ ออกใบเขียวๆขาวๆออกมานะฮะพอขยับมานิด4 เดือนนี่โอ้โหนี่เริ่มออกลายนะฮะลายเริ่มสวยนะครับเห็นไหมว่าตัว White Wizard เนี่ยเขาใบจะค่อนข้างหนา นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆสัมผัสดูเนี่ยใบจะหนากว่าตัว Pink Princess อย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่ฮะก็ ดูกันนะฮะทีนี้มาดูต้นโตนี่ Pink Princess ต้นโต นี่ฮะเขาก็ค่อยๆออกลายชมพูมาแล้วนะฮะออกใบชาร์ปนะฮะออกลายชมพู นะตัวนี้กระถางนี้ก็ประมาณ6 เดือนได้แล้วนะครับตัว Pink Princess ส่วน White Wizard กระถางนี้ก็อยู่ที่ประมาณ6 เดือนเหมือนกันนะฮะแต่สังเกตได้ว่ามันจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับตัวนี้ White Wizard ของผมเนี่ยตัวนี้เพิ่งออกใบขาวมาได้ใบเดียวเองนี่ ดูนะฮะตัว White Wizard นะตัวเขาจะขาวไปที่ก้านด้วย นะครับเห็นไหม นะเขาจะขาวไปที่ก้านด้วยนะฮะ ตัวนี้ นะ นะครับความแตกต่างกันนะฮะก็สวยงามคนละแบบนะครับแล้วแต่เพื่อนๆ อยากจะได้ความสวยงามแบบไหนนะฮะอันนี้ตัว White Wizard กับทาง Pink Princess ที่เป็นเนื้อเยื่อเนี่ยทางสวนเราไม่มีจำหน่ายนะฮะอันนี้เอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับว่า มันเป็นยังไงนะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ต้นใหญ่นะครับรอประมาณสักปี65นะฮะปี65เดี๋ยวต้นใหญ่ชุดเนี้ยนะฮะชุดนี้ที่กำลังเลี้ยงอยู่เนี่ย ก็จะออกไปสู่ตลาดนะฮะเพื่อนๆก็ลองมาเลือกชมกันได้นะครับหรือใครสนใจ Epipremnum นะฮะ ก็มาเลือกชมกันได้นะต้นปี65นะฮะก็น่าจะพร้อมเป็นสินค้าออกสู่ตลาดแล้วนะครับผมอันนี้เมื่อเราเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆเนี่ย คือใบจะยังไม่ออกชมพูนะฮะก็อดทนนะฮะอดทนอดทนไปเรื่อยสักพักหนึ่งเขาจะออกอย่างนี้นี่ดู อันนี้จากต้นเขียวมานะครับจากต้นเขียวมานะฮะกลายเป็นชมพูนะฮะในใบหลังๆนะอันนี้ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวก็รอ White Wizard อีกชุดหนึ่งนะฮะผมก็มี White Wizard อีกชุดหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันเรื่อยๆนะครับว่าเทียบความแตกต่างของ White Wizard Pink Princess นะฮะ White Knight นะฮะ ตัว White Princess อะไรต่างๆพวกนี้ไม้ที่นิยมกันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม Channel โกมิเฮไว้นะครับอ๋อและสำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe Facebook Thai Panmai ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อกด Subscribe Facebook Thai Panmai แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Channel โกมิเฮของเรานะครับเมื่อกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีวิดีโอใหม่ๆ Facebook จะได้อัปเดตวิดีโอใหม่ๆไปยังมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับผมในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ